ชนทั้งหลายมีอมาตย์และปุโรหิตเป็นต้น ก็ถวายอภิเษกพระมหาสัตว์ณสถานที่นั่นเอง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
ต่อมา พระมหาสัตว์สามารถไขอุทานปัญหาของพระโปลชนกราชทั้งสี่ข้อแล้วตรัสถามว่า
ปัญหาอื่นอะไรยังมีอีกหรือไม่
อมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่า
ไม่มีแล้วพระเจ้าค่ะ
มหาชนต่างร่าเริงแล้วยินดี แล้วว่า โอ้อัศจรรย์ พระราชาองค์นี้เป็นบัณฑิตจริงๆ ต่อมา พระราชาโปรดให้เชิญพระมารดาและพราหมณ์มาแต่กาลจำปากะนคร ทรงทำสักการะสมโภชเป็นการใหญ่ มหาชนชาววิเทหรัฐทั้งสิ้นเออกระเรอกันเฉลิมฉลองด้วยมหกรรมดนตรี
มาเว้ยมาละวะแต่ของเขาของเราไม่มา มีมะกรูดแลกมะนาวมีลูกสาวแลกลูกสาวเอาวะเอาเอ๋ยลูกเขยกองยาว หุยฮ่า ดึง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 
พระมหาสัตว์ประทับณพระราชอาสน์ทอดพระเนตรอยู่ ก็ทรงอนุสรณ์ถึงความพยายามที่พระองค์ได้ทรงทำในมหาสมุทร เมื่อเท้าเธอทรงอนุสรณ์ถึงความพยายามเช่นนั้นแล้ว จึงทรงมนสิการว่า
ชื่อว่าความเพียรควรทำแท้ ถ้าเราไม่ได้ทำความเพียรในมหาสมุทรเราจักไม่ได้สมบัตินี้
เมื่อทรงอนุสรณ์ถึงความเพียรนนั้นก็เกิดปิติโสมนัสซาบซ่าน จึงทรงเปล่งพระอุทานด้วยกำลังพระปิติตรัสว่า
สิ่งที่ไม่ได้คิดไว้จะมีก็ได้ สิ่งที่คิดไว้จะพินาศไปก็ได้ โภคะทั้งหลายของหญิงก็ตามของชายก็ตาม มิได้สำเร็จด้วยเพียงคิดเท่านั้น
ตั้งแต่นั้นมา พระมหาสัตว์ทรงบำเพ็ญทศพิธราชธรรม ครองราชสมบัติโดยธรรม ทรงบำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย การต่อมา พระนางศรีวลีเทวีประสูติพระราชโอรสซึ่งสมบูรณ์ด้วยลักษณะแห่งความมั่งคั่งและความมีบุญ พระชนกและพระชนนีพระราชทานพระนามว่าทีคาวุราชกุมาร เมื่อทีคาวุราชกุมารทรงเจริญวัยพระราชทานอุปราชาภิเษกแล้วทรงครองราชสมบัติอยู่เจ็ดพันปี วันหนึ่ง เมื่อนายอุทยานบาลนำผลไม้น้อยใหญ่ต่างๆและดอกไม้ต่างๆมาถวาย พระมหาชนกทอดพระเนตรเห็นของเหล่านั้นทรงยินดีทรงยกย่องในอุทยานบาลนั้นตรัสว่า
ดูก่อนนายอุทยานบาน เราใคร่จะเห็นอุทยาน ท่านจงตกแต่งไว้
นายอุทยานบาลรับพระราชดำรัสแล้วทำตามรับสั่งแล้วกราบบังคมทูลให้ทรงทราบ พระมหาสัตว์ประทับบนคอช้าง เสด็จออกจากพระนครด้วยราชบริพารเป็นอันมาก ถึงประตูพระราชอุทยาน ที่ใกล้ประตูพระราชอุทยานนั้น มีต้นมะม่วงสองต้น มีใบเขียวชอุ่ม ต้นหนึ่งไม่มีผล ต้นหนึ่งมีผล ผลนั้นมีรสหวานเหลือเกิน ใครๆไม่อาจเก็บผลจากต้นนั้นเพราะผลซึ่งมีรสเลิศอันพระราชายังไม่ได้เสวย พระมหาสัตว์ประทับบนคอช้าง ทรงเก็บเอาผลหนึ่งเสวย ผลมะม่วงนั้นพอตั้งอยู่ที่ปลายพระชิวหาของพระมหาสัตว์ปรากฏดุจโอชารสทิพย์ พระมหาสัตว์ทรงคิดว่า
เราจะกินให้มากเวลากลับ
แล้วเสด็จเข้าสู่พระราชอุทยาน คนอื่นๆมีอุปราชเป็นต้น จนถึงคนรักษาช้างรักษาม้า หลายกราบทูลว่า
ใบและวรรณะของอีกต้นหนึ่งไม่สิ้นไปเพราะไม่มีผล
พระราชาสดับดังนั้น ได้ความสังเวชทรงดำริว่า
ต้นนี้มีวรรณะสดเขียวตั้งอยู่แล้วเพราะไม่มีผล แต่ต้นนี้ถูกหักโค่นลงเพราะมีผล แม้ราชสมบัตินี้ก็เช่นกับต้นไม้มีผล บรรพชาเช่นกับต้นไม้หาผลมิได้ ภัยย่อมมีแก่ผู้มีความกังวล ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีความกังวล ก็เราจักไม่เป็นเหมือนต้นไม้มีผล จักเป็นเหมือนต้นไม้หาผลมิได้
พระราชาเสด็จสู่พระนครเสด็จขึ้นปราสาท ประทับที่พระทวารปราสาท ทรงมนสิการถึงวาจาของนางมณีเมขลาในการที่นางอุ้มพระมหาสัตว์ขึ้นจากมหาสมุทร พระราชาทรงจดจำคำพูดของเทวดาไม่ได้ทุกถ้อยคำ เพราะพระสรีระเศร้าหมองด้วยน้ำเค็มตลอดเจ็ดวัน แต่ทรงทราบว่าเทวดากล่าวชี้ว่า พระองค์จะยังเข้ามรรคาแห่งความสุขไม่ได้ หากไม่กล่าวธรรมให้สาธุชนได้สดับ นางมณีเมขลาให้พระองค์ตั้งสถาบันการศึกษา ให้ชื่อว่า ปูทะเลมหาวิชาลัย แม้ในการนั้นก็จะสำเร็จกิจ และได้มรรคาแห่งบรมสุข พระมหาสัตว์ทรงดำริว่า
ทุกบุคคลจะเป็นพ่อค้าวานิช เกษตรกร กษัตริย์ หรือสมณะ ต้องทำหน้าที่ทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม ก่อนอื่นเราต้องหาทางฟื้นฟูต้นมะม่วงที่มีผล
บัดนั้นจึงให้เรียกเสนาบดีมาตรัสสั่งว่า
จงไปเชิญอุทิศจากพราหมณ์มหาศาล ให้มาพร้อมด้วยลูกศิษย์สองสามคน
อุทิจพราหมณ์มหาศาลรีบมาเฝ้าพระราชาพร้อมด้วยลูกศิษย์สองคนคือ จารุเตโชพราหมณ์และคเชนทรสิงหบัณฑิต สองคนนี้ คนแรกชำนาญการปลูก คนที่สองชำนาญการถอน ทันใดที่มาถึงคเชนทรสิงหบัณฑิตก็ทรุดลงแทบพระบาทของพระราชาแล้วทูลว่า
ข้าพระองค์ผิดไปเอง เมื่อเหล่าอมาตย์ขอให้ข้าพระองค์ช่วยเก็บมะม่วงถวายพระอุปราช ข้าพระบาทจึงนำเอายันตะกลเก็บเกี่ยวมาใช้ มิได้คิดว่าจะทำให้ต้นมะม่วงถอนรากโค่นลงมาพระพุทธเจ้าข้าขอรับ
พระราชาตรัสว่า
อย่าโทมนัสไปเลยอาจารย์ผู้ดำริการ ต้นมะม่วงโค่นไปแล้วณบัดนี้ปัญหาคือ ฟื้นฟูต้นมะม่วงได้อย่างไร เรามีวิธีเก้าอย่างที่อาจใช้ได้ หนึ่ง เพาะเม็ดมะ